หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน ล่าสุดนรก ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 14 กำลังฝ่ายปิดล้อมที่ประกอบไปด้วยตชด.อส.และตำรวจภูธรปิดล้อมด้านบนฝั่งทั้ง3ด้านรวมกำลังกันตอนนี้มีประมาณ60คนไม่เกิน70จากยอดกำลังพลในตอนแรก90คนกำลังที่ลดลงเป็นสาเหตุให้กำลังที่เหลือต้องถึงกับเกิดอาการบ้าคลั่งการปฏิบัติการกวาดล้างแบบเลือดเข้าตาไม่มีความเมตตาปราณีเหลืออยู่ในหมู่เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเลยไม่มีใครให้คำตอบได้ว่ามนุษยธรรมมันหายไปไหนหมดความผิดพลาดในตอนแรกไม่มีใครยอมรับความคิดที่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกับชาวบ้านไม่เคยมีคิดแต่เพียงว่าการล้อมจับคนในครั้งนี้คงเหมือนการล้อมจับสัตว์ป่าที่ไล่ล่ามากระทั่งจนมุม มาบัดนี้ความสำนึกผิดในหน้าที่กลับถูกบดบังเสียอีกความเครียดแค้นความอาฆาตสุมในหัวใจของทุกคนจนเกินถ่ายถอนได้ ดังนั้นมันจึงไม่แปลกอะไรเลยที่ปืนนานาชนิดในจำนวนเท่ากับคนที่ถือต่างระดมพ่นกระสุนเข้าสู่หมู่บ้านยิงกันชนิดไม่อั้นเหมือนกับว่ากระสุนเหล่านั้นมันงอกออกมาจากเสาเรือนได้ภาพที่เกิดจากการระดมยิงที่เป็นหลังคาบ้านทั้งสังกะสีทั้งหญ้าปลิวว่อนเปิดออกเป็นแผงฝาเรือนเปิดเป็นช่องเล็กช่องใหญ่โอ่งน้ำทะลุน้ำไหลพุ่งออกมากระป๋องน้ำกระเด็นออกจากที่เสียงไก่กระตากออกจากเล้าวัวควายดูจะเป็นปัญหาใหญ่สุดด้วยความตกใจสุดขีดมันพากันแหกคอกออกมาบางตัวโดนกระสุนล้มคว่ำไปต่อหน้าต่อตาเจ้าของหลายตัวที่ปลอดภัยต่างพากันวิ่งแหกหนีจนเกือบไปเหยียบย่ำบนร่างคนที่อาศัยหมอบหลบกระสุนอยู่ก็มีเจ้าของวัวควายที่เห็นมันแหกเตลิดไปคิดไม่ตกว่าระหว่างความปลอดภัยของตนกับสัตว์ที่เลี้ยงหนีไปนั้นจะทำอย่างไหนก่อนดีเสียงเด็กร้องจ้าเสียงหวีดว้ายของผู้หญิงแม้แต่เสียงเรียกหากันของคนมันสร้างความสับสนอลหม่านอย่างที่สุดแม้กระนั้นก็ไม่มีใครยอมออกจากที่กำบังต่างพากันกบดานเงียบอย่างเดิมเพราะทุกคนเข้าใจดีว่าณที่ที่หมอบหลบอยู่นั้นคือที่ที่ปลอดภัยแล้ว ชุดแล้วชุดเล่าที่ฝ่ายปิดล้อมระดมยิงเข้าไปโดยที่ฝ่ายในบ้านยิงโต้ตอบออกมาในตอนแรกเพียงชุดเดียวเท่านั้นทั้งนี้คงเป็นเพราะฝ่ายในหมู่บ้านตระหนักถึงจำนวนกระสุนและผลการยิงเป็นอย่างมากนั่นเองความเสียหายในเรื่องอาคารบ้านเรือนของใช้และสัตว์เลี้ยงขนาดนั้นก็หาได้พอใจกับพวกปิดล้อมไม่จ่าตชด.เรียกหาลูกน้องคนที่อยู่ข้างๆไอ้ปืนโตมานี่เอาปืนลงมาเดี๋ยวกูไล่มันออกจากที่กำบังเองแล้วมึงเอาปืนกูคอยสอยมันลงมาเฮ้ยเตรียมซันโวเว้ยแกหมายจะยิงด้วยมือตัวเองเพราะเห็นการเคลื่อนไหวอยู่หลังกระเพาะใส่ข้าวเปลือกใบใหญ่หลังบ้านในระยะ120 เมตรประมาณนั้นแล้วไม่ลืมสั่งบรรดาปืนเล็กคอยซ้ำเมื่อเหยื่อออกมาอีกด้วย M79 กระบอกนั้นถูกจัดศูนย์ระยะยิงแล้วยกขึ้นเล็งอย่างปราณีตเพียงครู่เดียว ลูกแรกออกไปแล้วตกต่ำประมาณ10 เมตร ลูกที่2 3ตามไปอีกทั้งสองลูกลงเป้าหมายพอดียิงสิวะจ่าตชด.สั่งทันทีเมื่อเห็นเหยื่อเป็นชายกลางคนกับเด็กอายุประมาณ10 ขวบวิ่งออกมาจากหลังกระเพาะนั้น อ๋อ HK33 เกือบ10กระบอกซึ่งมากกว่าที่สั่งไว้ตอนแรกเสียอีกจับเข้าเป้าพอดิบพอดีร่างของชายกลางคนผวาตะเกียกตะกายอากาศล้มนิ่งขาดใจตายส่วนเด็กน้อยใจเด็ดไม่รู้ว่าถูกเข้าตรงไหนไม่ตายแค่ร้องบาดเจ็บโอดโอยแล้วตะเกียกตะกายเข้าที่กำบังแถวนั้นได้ทันหมวดอุดรมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดภาพที่ปรากฏทำให้แกเกิดแนวความคิด ไอ้ปืนโตพยายามยิงเปิดที่กำบังมันอีกสิวะแบบนี้ได้ผลเว้ยคำสั่งได้รับการถ่ายทอดต่อจนถึงมือไอ้ปืนโตแล้วผลการปฏิบัติก็ตามมาในทันที เสียงระเบิดของกระสุนกระทบแตกขนาด 40 มิลลิเมตรต่อสิ่งปกคลุมทำให้เกิดแรงอัดอากาศช่วยให้เสียงของมันดังแรงขึ้นอีกกระสุนหลายนัดได้ผลบริเวณที่คาดว่าจะมีคนหลบภัยอยู่ถูกแรงระเบิดเปิดขึ้นบางอันแตกเป็นชิ้นๆปลิวไปในอากาศแล้วหล่นลงมากองกับพื้นอย่างสิ้นสภาพใช้การ M79 ไม่ใช่ชุดแรกชุดเดียวต่อเป้าหมายแบบเดียวกันกลุ่มกระสุนชุดที่2ชุดที่3 4 5ตามกันไปติดๆผลของมันได้รับเพิ่มขึ้นเรื่อยเพียงพอที่จะสนองความกระหายชีวิตคนของพวกปิดล้อมได้ HK33 ผสม M16 สนับสนุนผลการยิงของ M79 ได้เป็นอย่างดีคราใดที่ร่างของชาวบ้านวิ่งออกมาจากที่กำบังที่ถูกทำลายไม่ว่าเป็นใครทั้งสิ้นผู้หญิงคนแก่แม้แต่เด็กชีวิตต้องถูกปิดปลิวต่างร่วงหล่นกองกับพื้นเหมือนใบไม้ร่วงเสียงระงมร่ำไห้เสียงร้องครวญครางของคนบาดเจ็บแม้แต่เสียงแม่ที่เรียกร้องหาลูกสุดแสนเสียดแทงใจไม่ได้ทำให้จิตใจพวกปิดล้อมอ่อนลงเลยความแค้นและความอาฆาตยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่ปรากฏท่าทีจะหยุดลงแต่อย่างใด การระดมยิงใส่ที่กำบังหลบภัยของชาวบ้านเป็นไปนานเกือบชั่วโมงฝ่ายปิดล้อมจึงหยุดยิงตามคำสั่งหมวดอุดรแล้วคำประกาศของหมวดอุดรจึงดังขึ้นอีก พี่น้องทุกคนโปรดทราบนี่เป็นการกระทำแบบตักเตือนเท่านั้นเรายังมีเวลาให้กับทุกคนเราต้องการตัวสหายโชติถ้าพี่น้องไม่เอาตัวมันมาส่งให้กับเจ้าหน้าที่ขอให้พี่น้องแยกตัวออกมาแล้วเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเอาตัวมันเองหากยังขัดขืนขัดขวางการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่อีกต่อไปนี้เราจะเผาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเราจะดูซิว่าสหายโชติมันจะช่วยอะไรพี่น้องได้บ้างเราขอประกาศเป็นครั้งสุดท้ายหากยังขัดขืนและขัดขวางอีกเราจำเป็นต้องเผาหมู่บ้านทั้งหมดเราจะเผาทั้งหมด คำประกาศของหมวดอุดรดังก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้านทุกคนได้ยินแต่จะทำตามหรือไม่ยังไม่มีใครรู้การพักหยุดยิงของฝ่ายปิดล้อมเป็นการเปิดโอกาสให้กำลังที่ถืออาวุธในหมู่บ้านปรับแผนการใช้กำลังเข้าโจมตีอีกครั้ง ความจงรักภักดีต่อสหายโชติความยึดมั่นในอุดมการณ์ของคอมมิวนิสต์ผสมกับความแค้นที่ญาติพี่น้องในบ้านต้องมีอันเป็นไปทำให้กลุ่มผกค.ที่ร่วมมากับสหายโชติรวมกำลังกับผกค.ในหมู่บ้านวางแผนเจาะแนวปิดล้อมของฝ่ายปิดล้อมทิศทางคือด้านเหนือของหมู่บ้านซึ่งเป็นทางตัดขึ้นเนินที่ปกคลุมด้วยป่าทึบด้านเดียวกันกับที่พวกล่าสังหารเคยซุ่มอยู่ก่อนแล้วนั่นเอง กำลังผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในบ้านหลายต่อหลายคนวิ่งเข้าที่กำบังในทิศที่กำหนดมองเห็นควักไขว่ไปหมดพอกำลังได้โอกาสเหมาะจากการหยุดยิงของฝ่ายปิดล้อมเหลือระยะประมาณไม่เกิน80เมตรจากแนวที่กำบังในเขตหมู่บ้านจะถึงแนวปิดล้อมของฝ่ายตชด.ที่ประจำอยู่ด้านนั้นกลุ่มผกค.ที่เตรียมเจาะจำนวนเป็นร้อยแต่กำลังฝ่ายปิดล้อมแค่ไม่ถึง20เฮ้ยระวังมันกำลังจะแหกวงล้อมเสียงใครไม่รู้จากด้านนั้นตะโกนขึ้นมาเลยสัตว์เจาะเข้ามาเลยกูกำลังคอยมาเลยสัตว์เสียงอีกคนร้องท้าทายเพราะตัวเองก็มองเห็นแนวปรับขบวนของพวกผกค.เหมือนกันกลุ่มผกค.เริ่มใกล้เข้ามาปืนจากฝ่ายปิดล้อมก็กำลังเตรียมพร้อมเต็มที่กระทั่งเหลือระยะแค่50กว่าเมตรเท่านั้นก่อนที่ฝ่ายปิดล้อมจะตั้งตัวได้ทัน ฝ่ายผกค.เปิดฉากด้วย RPG ก่อนแล้วตามด้วยบรรดาปืนเล็กกำลังบางส่วนเท่านั้นที่ยิงเปิดฉากเหมือนจะกดหัวฝ่ายปิดล้อมเอาไว้แต่กำลังอีกส่วนซึ่งดูจะมากกว่าลุกชาร์จไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพียงชั่วพริบตาเดียวก่อนที่พวกปิดล้อมจะโผล่หัวขึ้นมาดูได้พวกที่ลุกชาร์จเข้ามาก็หมอบราบและหายไปจากสายตาหมดแล้วแต่พวกปิดล้อมใช่ว่าจะหมดพิษสงคนที่อยู่ด้านห่างออกไปยังมีโอกาสยิงได้อยู่ ทั้ง M79 ทั้ง HK33 ทำอะไรมันไม่ได้เพราะคนยิงต้องระวังจะโดนพวกเดียวกันไอ้เวรพวกนี้มันไวจริงๆพวกที่ยิงช่วยสบถออกมาในความผิดหวังของตนเองไปทางขวาสกัดหลังพวกนั้นไว้มันกำลังจะแหวกวงล้อมอส.กับภูธรเกือบ10คนที่อยู่ไกลถอยหลังกลับเตรียมหนุนให้พวกปิดล้อมทางด้านเหนือเพื่อสกัดการแหวกวงล้อมกำลังทั้งหมดลุกชาร์จอย่างรวดเร็วแต่ก็ไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่กับต้องหมอบราบพุ่งเข้าที่กำบังอีกครั้ง RPG 2ลูกกับปืนเล็กอีกหลายชุดระดมเข้าใส่พวกที่เตรียมจะไปช่วยสกัดกันแม้ไม่มีใครเป็นอะไรแต่ทุกคนต่างก็ขวัญหนีดีฝ่อไปตามๆกันเพราะทั้ง RPG ทั้งกระสุนปืนเล็กแต่ละนัดไม่ได้ตกห่างไปจากร่างของแต่ละคนเลย ในโอกาสการยิงเช่นนั้นกลุ่มพวกเตรียมเจาะกว่า 20 คนลุกชาร์จแล้วหาแนวปิดล้อมเข้าไปอีกในขณะที่พวกด้านหลังยังกดหัวพวกปิดล้อมไว้ไม่ให้การลุกทำได้ดีนักการยิงข่มของพวกผกค.ประสานกันเป็นอย่างดีที่ตั้งพวกปิดล้อมที่ปักหลักมาตั้งแต่เช้าถูกพวกผกค.หมายหัวไว้หมดแล้วดังนั้นการยิงข่มของพวกมันจึงได้ผลเต็มที่พวกปิดล้อมไม่มีโอกาสโผล่ขึ้นมายิงขัดขวางได้เลย หมวดอุดรประจำอยู่ทางฝั่งตรงข้ามไม่มีโอกาสเห็นการเคลื่อนไหวทางด้านที่กำลังถูกแหวกเจาะเลยความเงียบจากในบ้านยังคิดว่าเป็นการเงียบอย่างปกติที่เคยเป็นจึงไม่ได้สั่งการอะไรและแล้วในบัดดลก่อนที่ใครจะคาดคิดว่ามันจะเป็นไปได้กลุ่มผกค.ที่ทำตนเป็นหัวหน้านำเจาะแนวจัดแถวหน้ากระดานลุกออกจากที่กำบังพร้อมกันอาก้าประทับสะโพกกลัดกระสุนไปทางด้านหน้าตัวเองความเร็วในการยิงมันเร็วเกินกว่าพวกปิดล้อมจะเล็งได้ทัน โอ้ยโอ้ตชด.ใจสิงตัดสินใจยิงสกัดลุกขึ้นยืนสาดกระสุนในกลุ่มผกค.ทันทีได้ผลเหมือนกันไอ้ผกค.2คนล้มลงอ๋อ มันเป็นการแลกชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรีที่สุดตชด.เก็บชีวิตผกค.ลงได้2คนแต่ตัวแกเองก็ต้องจบลงด้วยน้ำมือของไอ้ผกค.เช่นกัน มาเลยสัตว์อ๋อตชด.ใจสิงอีกคนไม่คิดจะถอยแม้แต่ก้าวเดียวลุกจากที่กำบังยื่นสาดกระสุนออกไปไอ้ผกค.คนที่อยู่ตรงหน้าจึงตกเป็นเหยื่อของแกทันที อ๋อ แล้วอาก้าประมาณ 4-5 กระบอกก็รุมกันส่งวิญญาณตชด.คนนั้นเป็นการแก้แค้นให้แก่เพื่อนฝูงแบบทันทีทันควันกันเลย แนวปิดล้อมของตชด.เริ่มรวนเลพวกเจาะนำหน้าถึงแนวปิดล้อมเลยทะลุออกด้านหลังขณะที่พวกทางด้านหลังของมันไม่ได้หยุดยิงเลยพวกด้านหลังไม่ต้องกลัวกระสุนจะไปโดนพวกด้านหน้าเพราะคนยิงยิงขึ้นฟ้าเป็นการยิงเพียงต้องการเอาเสียงข่มหัวพวกปิดล้อมเท่านั้นเองซึ่งก็ได้ผลจริงๆพวกปิดล้อมไม่กล้าโผล่หัวจากที่กำบังกันเลย ทั้ง RPG ทั้งปืนเล็กปริมาณมากจนนับไม่ถ้วนระดมยิงไปด้านข้างของจุดที่ถูกเจาะเป็นการยิงแบบไม่เลี้ยงเพื่อเปิดโอกาสให้พวกเจาะส่วนใหญ่ลุกตามออกไปในช่องที่ถูกเจาะแล้วนั้นตชด.หลายคนเริ่มหนีเข้าที่กำบังใหม่ อ๋อ แต่ไปได้ไม่กี่ก้าวอากาจำนวนเป็น10เจาะเข้าแผ่นหลังจนพรุนมามึงเข้ามาเลยตชด.ตัดสินใจยิงสวนกับมันแต่แล้วตัวเองก็ต้องถึงกาลอวสานแห่งชีวิตเพราะจำนวนผกค.มันมากกว่าเสียจนไม่มีช่องว่างตชด.คนใดปรากฏร่างให้เห็นเป็นต้องเสร็จทุกรายไปไม่ปืนกระบอกนี้ก็ต้องกระบอกอื่นเพราะการปะทะกันในตอนนี้เล่นกันในระยะ 20-30 เมตรเท่านั้นเอง แต่ผลสุดท้ายแนวปิดล้อมด้านนั้นก็ต้องเปิดออกเหมือนจะเปิดทางให้พวกมันออกไปแต่โดยดีและเชื้อเชิญให้พวกมันออกทางนั้นตชด.หลายคนต้องถอยออกไปเพราะสุดกำลังต้านทานไหวแม้จะมองเห็นว่ามีกลุ่มผกค.ให้การคุ้มกันอย่างแข็งแรงต่อร่างของไอ้สหายโชติที่นอนอยู่บนแคร่หามออกไปทางด้านนั้นแม้จะมองเห็นแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ทั้ง RPG ทั้งอากาต่างระดมยิงออกมาคุ้มกันจึงเป็นอันว่าการปฏิบัติการของฝ่ายปิดล้อมต้องพบความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงไม่ไหวต้องเป็นภาระพวกล่าสังหารต่อไปการคาดคะเนของจ่าดาวเหนือไม่ผิดเลยแม้แต่น้อยไอ้สหายโชติมันต้องข้ามโขงไปหาจ่าดาวเหนือจริงๆ